วันนี้คุณแฟนอยากทานผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ต้องจัดให้สักหน่อยครับ วันนี้ก็จะใส่คะน้าเยอะหน่อยนะครับ ก็ปอกคะน้าเรียบร้อยนะครับ ก็หั่นคะน้าเตรียมไว้ ในส่วนของเส้นนะครับ ก็เป็นเส้นใหญ่ที่เหลืออยู่ในตู้เย็นนะครับ ก็ลองเอามาทำดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ ก็มาใส่ซีอิ๊วดำนะครับ แล้วก็ขยำ แต่พอขยำไปแล้วนะครับ เส้นเขาก็สั้นๆแบบนี้ครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ พักรอไว้แล้วเราก็มาตั้งน้ำมันนะครับ ผัดกระเทียมกัน วันนี้ใช้เป็นกระเทียมจีนนะครับ นิดหน่อยนะครับ ก็ผัดให้เหลืองหอมนะ ก็กระทะใบใหม่แล้วนะครับเพื่อนๆ สวยงามใบใหญ่ผัดไม่ติดกระทะครับ พอกระเทียมเหลืองหอมนะครับ เราก็จะใส่ในส่วนของหมูนะครับ วันนี้ Peekorn ก็ใช้หมูหมักที่ร้านนะครับ ใส่ลงไปเลยจากนี้เราก็จะผัดให้หมูสุกนะครับ สามารถผัดให้หมูสุกได้เลยนะครับ เพราะหมู Peekorn นุ่มมาก ในส่วนของสูตรของการหมักหมูก็ไปหาดูในคลิปนะครับ Peekorn ทำไม่แน่ใจนะครับว่าทำคลิปไว้เพื่อนๆดูหรือยังนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยววันหลังจะทำให้ดูอีกรอบนะ พอหมูสุกได้ที่นะครับ วันนี้ Peekorn ก็จะใส่ไข่ไก่ 3 ฟองเลยนะ เพิ่มโปรตีนกันแบบจุกๆไปเลย จากนั้นเราก็จะเขี่ยไข่นะครับ แล้วก็รอให้เขาเซ็ตตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะผัดให้เข้ากับหมูนะครับ ในส่วนของไข่นะครับ สามารถนะครับใช้ไข่เป็ดก็ได้นะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบไข่เป็ดนะครับ เพราะความแดงของไข่แดงนะครับ แดงเยอะสวยดี พอไข่เซ็ตตัวได้แบบนี้นะครับ เราก็จะใส่ในส่วนของเส้นนะครับลงไปนะครับ เส้น Peekorn ก็ค่อนข้างที่จะเละๆนะครับ เล็กๆนะครับเพื่อนๆไม่ใช่เละๆนะครับ เล็กๆนะ ก็ผัดให้เขาเข้ากันนะครับ สักนิดนึงนะครับ แล้วเหลือเราจะมาปรุงกันเลย ก็เริ่มต้นด้วยน้ำตาลทรายนะครับ ก็ใส่เยอะหน่อยนะ Peekorn ติดหวานนะครับ แล้วก็เป็นซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ นิดหน่อย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ น้ำมันหอยนะครับ ลงไปนิดหนึ่ง จากนี้เราก็จะผัดต่อนะครับ ให้ทุกอย่างเข้ากัน เครื่องปรุงเข้ากันนะครับ แล้วเราก็จะชิมรสนะ ก็เน้นนะครับ รสชาติจะต้องเข้มข้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ Peekorn จะปรุงลงไปในผัดเลยนะ ในส่วนของเครื่องปรุงนะครับ เดี๋ยว Peekorn จะปรุงไป จากนั้นเราก็จะใส่ในส่วนของคะน้านะครับ วันนี้ก็เยอะหน่อยนะครับคะน้า Peekorn ไม่ได้ลวกนะครับ วันนี้ก็ชั่งใจนะครับว่าจะลวกดีไหมนะ ก็ลองไม่ลวกดูนะครับ ก็อย่างที่คิดนะครับคะน้าเขาก็สุกช้านะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝานะครับ เพราะว่ากระทะใหม่ของ Peekorn นี่มีฝาปิดด้วยนะ นี่นะครับ ก็ปิดไว้สักแป๊บหนึ่ง ไม่นานนะครับ พอเปิดมาก็จะหอมนะครับ แล้วผักคะน้าก็จะสุกนะครับ นี่นะครับ เราผัดต่ออีกนิดหน่อยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ได้ที่แล้วนะครับ น่าทานมากๆเลย เดี๋ยว Peekorn นะครับจะปรุงลงไปในกระทะเลยนะครับ วันนี้เริ่มต้นด้วยพริกป่นนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ แล้วก็น้ำส้มนะครับ นิดหน่อยนะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ นี่ลงไปแล้วนะครับ แล้วก็คลุกเคล้านิดหน่อยนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ชิมรสชาติตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ Peekorn ไม่อยากจะมาคนในชามนะครับ เพราะว่ากลัวก็จะหกนะ นี่นะครับ หน้าตาน่าทานมาก ก็ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะครับ เมนูนี้เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วครับคะน้าเยอะอ่อนๆเลยนะครับ อย่าลืมไปลองทำกันนะครับเพื่อนๆ อร่อยครับ